ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกครับ เช้าตรู่ครับตี 5:27 นาทีครับเกือบจะตี 5:30นะครับผมโอ้โห เริ่มมา เปิดกิจการนะครับเช้านี้รอรับลูกค้าเต็มที่ครับในสถานการณ์ที่ยังคง นั่งทานอาหาร ที่ร้านได้แบบจำกัดพื้นที่นะครับผมเอาละครับมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะมาทำกิจกรรมอะไรนะ แน่นอนครับ มาเปิดตรงนี้กันก่อนเลยครับกล่อง7วันครับโอ้โหจากสแตมป์ดวงล่าสุดครับวันที่30เดือน5ครับโอ้โหวันที่31นี้ลืมเปิดกล่องครับจะเอายูนิคอร์นสักหน่อยครับ โปนิตะร่างกาล่านะครับผมโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับรู้สึกว่าวันนี้วันที่2แล้วน่าจะมีกล่อง7วันใหม่นะครับเดี๋ยวเป็นกล่อง7วันของเดือนมิถุนาไปเลยนะครับมาดูกันว่ากล่อง7วันใบนี้ครับจะได้อะไรครับเห็นเขาบอกว่ามีอะไรพิเศษแปลกๆด้วยนะ เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตไม่จับนะครับตัวนี้ ไปเปิดกล่อง7วันกันเลยมาดูกันครับ หินอินชู แล้วก็อ้าว เปิดเป็น <laughs> หอยมุก <laughs> กล่อง7วันเป็นหอยมุกครับโอ้530ครับ โอ้ยตายแล้วครับผม เอา แคนดี้ไปครับสับปะรดไปครับผม โอ้กล่อง7วันของเดือน นี้นะครับ เดือนมิถุนายนครับเป็นหอยมุกครับผม ก็รับไปครับโอ้ CP ก็พอใช้ได้ครับ ปลาลูลุครับผมปลาลูลุ <laughs> ยังไม่ได้ EVO เลยนะครับเจ้าหอยเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูตัวดีๆแล้วมา EVO กันครับมีข้อจำกัดเรื่องของ EVO เพศผู้เพศเมียมั้งเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอ๋อรู้สึกว่าเจ้าตัวกล่อง7วันครับรอบนี้จะมี เลสพาร์ทมาให้หรือเปล่าครับ ว่าเลสพาร์ทใช่ไหม ต้องไปไหนนะครับเชอร์นี่ใช่ไหมเอ่ย ประวัติบันทึกประจำวันนะครับนี่ครับ จริงๆด้วยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมวงให้ดูนะ ปากกาผมอยู่ไหนเนี่ยนี่ครับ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 เมื่อกี้นี่ทำไมเปิดแล้วเราไม่เห็นนะ ใช่ไหมผมไม่เห็นนะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับมันจะขึ้นแค่หินอินชูครับเมื่อสักครู่นี้ครับ ที่ผมเห็นนะมันจะมีแค่ตัว นี้กับตัวนี้นะครับ นะครับผมที่มีพิเศษเพิ่มขึ้นมานะ ก็จะเป็นบัตรนี่ครับ รีโมทเรดพาร์ทนะแล้วก็เหมือนมีเพื่อนในกลุ่มจะบอกมาว่า แม้บัตรจะมีในกระเป๋า3ใบนะครับใบนี้เป็นใบที่4ก็เก็บเข้าไปได้นะครับถ้ามีเกินกว่า3ใบก็เก็บได้นะไม่เหมือนกล่องฟรีประจำวันประจำสัปดาห์นะครับที่มันเก็บบัตรฟรีเกิน3ใบไม่ได้นะ ถ้าเราซื้อมา3ใบนะครับบัตรฟรีใบที่4ก็เก็บไม่ได้นะครับผม อ๋อประมาณนั้นนะครับโอเคครับแล้วก็มี XP ให้ด้วยนะตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเก่าหรือใหม่นะครับเพราะไม่ค่อยได้สังเกตเนาะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอ <laughs> ปากกาไหลเตลิดไปหน่อยครับ <laughs> คลิปวิดีโอนี้ครับเปิดกล่อง7วันครับมีเจ้าตัวนี้แถมมาครับโอ้โหเป็นรีโมทเรดพาร์ทนะครับผมก็เพื่อนๆไป เปิดกันได้นะกล่อง7วันนะครับผมเจ้าโพนิตะร่างกาล่าฟอร์มของผมครับอดไปแล้วครับผมตอนนี้แต่ว่ารู้สึกจะมี quest ชดเชยมาให้นะครับในหน้านี้นะ ก็เปิดกันเลยแล้วกันครับเผื่อได้ใช้นี่ครับ <laughs> มาเร็วเหลือเกินครับไม่ได้ครับผม โอ้โพนิตาร่างกาล่าฟอร์มนะครับผมก็รับ สับปะรดไปครับจริงๆมันก็มีเยอะอยู่แล้วนะ candy นะควรจะ EVO ให้เพื่อนๆดูได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอคลิปวิดีโอหน้าวิดีโอถัดไปนะครับเดี๋ยว จะ EVO แยกๆย่อยๆไปแล้วกันนะครับผม โพนิตะครับกาลาฟอร์มนะครับผมเอาละครับก็3ดาวนะ มีอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูก่อนหมดแล้วนะอ๋อได้มา2ตัวนะครับเจ้ายูนิคอร์นใน อีเวนท์ที่ชดเชยนะครับ ก็น่าจะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับตอนนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอที่ อีวุยนะครับ อีโวเป็นนิมเฟียนะครับผมโดยการเปลี่ยนชื่อเนี่ยครับทำให้ไปแล้วนะครับก็จะเหลือการ เก็บหัวใจนะให้ครบ70ดวงนะครับหรือ2หัวใจของบัดดี้นั่นเองนะครับนี่ครับอย่างเจ้าตัวฟูชิกิบาน่าของผมนะครับก็จะมีหัวใจอยู่นะ ตอนนี้นะครับอยู่ที่1ดวงครึ่งโดยประมาณนะนี่ครับผมวงกลมสีเขียวให้นะครับผม ก็ต้องทำให้ได้ครบ2ดวงนะครับตรงนี้ก็จะประมาณ70หัวใจนะครับหัวใจตรงไหนครับ70หัวใจตรงนี้นี่เองนี่ครับ1ดวง2ดวง3ดวงนะครับแล้วมันจะไปเพิ่มที่ตรงนี้เรื่อยๆนะครับผมเอาละครับ ก็ ถ้าข้างบนนี้นะครับครบ2ดวงเมื่อไรนะครับผมตรงนี้นะครับครบ2ดวงเมื่อไรก็จะ EVO เจ้า EV ให้เป็นนิมเฟียได้นะครับผมต้องเอามาเดิน buddy ครับแล้วในขณะ EVO ก็ต้อง เดิน buddy อยู่ด้วยนะครับผมเนาะอย่าเปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนออกนี่ EVO แล้วได้ตัวอื่นนะ <laughs> สังเกตที่เงาด้วยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวไปทำคลิปวิดีโอแยกให้ดูอีกทีครับสำหรับวันนี้นะครับผมเอาละครับ ก็แน่นอนครับได้เจ้าโพนิตะลังกาล่าฟอร์มไปอีกหนึ่งตัวครับ รวมถึงเจ้าหอยมุกครับ แล้วก็ รับรีโมทเรดพาร์ทไปนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ารีโมทเรดพาร์ทของผมเนี่ย เหลืออยู่เท่าไหร่จ้า3ใบพอดีพอดิบเลยครับผมเอาละครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม